Feel my heart with song and let me sing forevermore. Oh, you.
สวัสดีค่ะ ชาวทาศรักทักษอร แล้วก็เพื่อนๆชาวเรือ FC แอปต่อนะคะ แอดเชื่อว่า 2 วันที่แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนน่าจะแบบว่าเต็มอิ่มไปกับความสวย ดั่งนางฟ้า ดั่งเจ้าหญิงที่ลอยมาของแอฟทักษอรนะคะ สำหรับงานเดินแบบเพชรของ Beauty Gem ครั้งนี้นะคะ แม่แอฟก็ยังคงความสวยเหมือนนางหงส์นางฟ้า เจ้าหญิงไม่รู้จะใช้คำไหนสรรหามาพูดนะคะ แต่แอดคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนแอดนะคะ พอเราเห็นคนพี่เดินแบบคนเดียว มันก็อดคิดถึงงานปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนหน้านี้ไม่ได้นะคะ ที่มีเจ้าชายรูปงามมาเดินจูงแขนนะคะ โอ้ย จะบอกว่าสำหรับงานคอนเซปต์ปีนี้นะคะ จะเป็นคอนเซปต์ก็คือแบบเนี่ย เป็น Snow White เป็นงานเหมือนเทพนิยายสีขาว White Snow Snow สีขาว หิมะสีขาวนะคะ แม่แอฟก็เป็นเหมือนเจ้าหญิงสโนว์ใส่ชุดสีขาว แล้วก็มีมงกุฎเพชรนะคะ เพื่อนๆคะ จริงๆงานนี้น่ะ ก็มีหนุ่มดาราชื่อดังนะคะ ก็คือคุณกอล์ฟอนุวัฒน์มาเดินแบบเหมือนกัน แต่ก็น่าแปลกใจที่ทางผู้จัดงานนะคะ ไม่ให้ทั้งคู่มาเดินคู่กัน แอดมินก็งงนะ แต่เท่าที่แอดมินเดานะคะว่า คือคอนเซปต์ของงานเป็นคอนเซปต์เจ้าหญิงเจ้าชาย จริงๆอ่ะ แอฟกับต่อก็เดินคู่กันมา2ปีแล้วถูกไหมคะ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่คิดว่าคุณหนึ่งเจ้าของ Beauty Game เอง แล้วก็ป๋าตื้อ <laughs> ผู้เป็น Organize เอง ก็อยากได้แอฟกับต่อแน่นอนนะคะ แต่เผอิญว่าเพื่อนๆคะ ธนภพติดถ่ายนะคะ ติดถ่ายใต้หล้านะคะ เพื่อนๆ มาไม่ได้นะ อันนี้แอดมินคือแอดมินดูจากที่พี่สันลงรูปแล้วก็เหล่านักแสดงท่านอื่นในใต้หล้านะคะ ก็ติดคิวถ่ายละครกัน เพราะฉะนั้นงานละครกับงานอีเวนต์ของธนภพ งานละครต้องมาก่อนงานอีเวนต์นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าใต้หล้าเองจากตอนแรกที่จะเปิดกล้องตั้งนานแล้วพอมาช่วงล็อกดาวน์โควิด ทุกคนโดนกักตัวธนภพโดนกักตัว ทุกอย่างก็เลื่อนมาหมด พอตอนนี้มาเปิดกล้องได้อีกครั้ง ก็จะเห็นว่าใต้หล้าตอนนี้คืออัดถ่ายแทบจะทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นงานอีเวนต์กับงานละครธนภพเขาต้องเอางานละครก่อนนะคะ งานอีเวนต์คืองานรอง งานละครคืองานหลักค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยไม่ได้เห็นทั้งคู่เดินคู่กัน แต่ แอดมินก็ดีใจนะที่ทางผู้จัด ไม่ได้เลือกหนุ่มคนอื่นให้มาเดินคู่กับแอฟ ก็ยังเลือกที่จะให้แอฟเดินคนเดียวสวยๆ ไม่ได้หาคนอื่นมาเป็นคู่จิ้นให้นะคะ ก็ยังมีลุ้นค่ะ <laughs> เพราะแอดมินคิดว่า brand ambassador ของโคตรเพชร ยังไงก็ต้องเป็นแอฟทักษอรส่วนหนุ่มที่จะมาเดินคู่ ทางผู้จัด ก็ต้องเล็งแล้วว่าเขาอยากได้ใครนะคะ พอ คนที่เขาอยากได้ไม่ว่างอย่างเงี้ย เขาก็เลือกที่จะให้เดินคนเดียวก็ได้สวยๆ เพื่อนๆคะถ้าเราเข้าไปส่องนะว่า อ่ะวันที่คนสวย มาเดินแบบโคตรเพชร คนน้อง ถ่ายใต้หล้าที่ไหน ก็คนน้องถ่ายใต้หล้าเป็น ซีนที่ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาทองนะคะ อันนี้คือเข้าฉากกับน้องเพลงขวัญค่ะเพื่อนๆ ก็มารอลุ้นนะคะว่าใต้หล้าจะเป็นยังไง น้องต่อก็ดูสนุกสนานนะ ดูไปเต้น TikTok กับน้องเบนด้วยนะคะเพื่อนๆ เหมือนที่คลิปที่แอดเอาให้ดูนี่แหละ สำหรับปีนี้แม้จะเดินแบบคนเดียว อาจจะไม่ได้อุ่นใจเท่าเดินสองคน แต่หลังจากงานเดินแบบแล้วนะคะ แม่แอฟของพวกเราก็ไม่ได้เหงา หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ไปหลั่นล้ากับกลุ่มช่างหน้าช่างผมนะคะ ไปนอนไปดินเนอร์ อยู่ที่โรงแรมแมริออตนะคะ แล้วก็ไปงานแต่งงานของจักรจันทร์นะคะเพื่อนๆก็ไปเจอคุณเอสุภชัย ก็เห็นนะคะว่า คนสวยไม่ได้เหงาเลย ออกจะ วลันล้านะ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น 40 อัพนะคะ ไป ทานข้าว อยู่กับช่างหน้าช่างผม มีความสุขนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงก็สำหรับงานของแอฟนะคะที่ ถ่ายหนังกับหม่อมน้อยสำหรับ Six Characters มายาพิศวงนะคะ หม่อมน้อยท่าน spoil เนื้อหนังมาเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะขอเอามาคุยกันในคลิปหน้าดีกว่า คือเราจะคุยกันเรื่องหนังเรื่องนี้แบบว่า บทของแต่ละคนเป็นยังไงอย่างเงี้ย หม่อมน้อยท่าน spoil มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาคุยกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ คลิปนี้แอดมินก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆแค่นี้ละค่ะ แค่อยากจะมาอัปเดตว่า คนสวยของเราเป็นยังไง เพราะอะไร คู่จิ้นสุดหล่อไม่ได้มา เดินแบบคู่กัน ติดงานถ่ายละครนะคะ งานละครคืองานหลัก งานอีเวนต์คืองานรอง งานอีเวนต์คืองานรอง งานละครคืองานหลักนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมคะพี่แอฟขา
อยากให้เห็นเต็มตัว
ได้เลยค่ะพี่แอฟขาเต็มตัวได้ค่ะ พี่แอฟจะได้พูดในรายการได้ว่าผอมจริงแล้วไม่อิงนิยาย
ของจริงค่ะของจริง
ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวขอกล้องให้ดู
ผอมไหมคะน้องเปิ้ลขา ได้ค่ะน้องแอฟเดี๋ยว
ชะนีน้อยของแม่ถึงวันได้แต่งจริงๆแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วยนะคะ สวยเจ้าสาวดูนานค่ะ
ลองดูก่อน โอเค5 4 3 2เอาออกแค่นิดเดียวพอ เอามานี่พอแล้วพอแล้วมาติดข้อโอเคอ่ะพร้อมนะ5 4 3 2ช้าๆ